Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยกลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger ค่ะ แคปนะคะ ยกสูงรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ ราคาจะจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนไปชมสุดหล่อคันนี้ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube Ford บี วาย เก่งกี้หรือ Ford by เก่งกี้นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาพบกับนี่เลย ชุดแต่งวันนี้ลูกค้านะคะ ออกแบบนะคะ ด้วยตัวเองทั้งหมดเลยเนาะเริ่มจากนี้เลยด้านบนค่ะ ฝากระโปรงเป็นสกู๊ปวันนี้ลูกค้าเลือกสกู๊ปเป็นทรงสูง ให้สีสกู๊ปเป็นสี two-tone นั่นเองเป็นสีขาวเหมือนกับตัวรถค่ะ แล้วตัดด้วยสีดำด้านนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น รวมถึงสติกเกอร์ลายกราฟิกคำว่า Ranger ด้วยค่ะ ด้านข้างสองข้างเนาะ ถัดมาค่ะ ด้านหน้ารถบ้างค่ะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้า Raptor นั่นเองมาพร้อมกับฟอนต์อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ สามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ วันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรเป็นสีดำค่ะ แล้วตัดด้วยขอบสีแดงเนาะแล้วก็ไฟ แอล อี ดี สาม จุดค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแสงสีส้มนะคะ ครอบไฟหน้าค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟ รวมถึงกันชนหน้าด้วยค่ะ เห็นสวยๆเท่ๆแบบนี้ก็นี่เลยวันนี้ทำการนะคะ แรปเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ เพื่อให้รับกับตัวกระจังหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างรถบ้าง ข้างรถค่ะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดเนาะมีหมุดเงินเงินตรงนี้สามารถแจ้งได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็คือแจ้งเก่งได้เนาะไม่สามไม่ต้องเอาก็ได้นะคะ แจ้งได้เลย ตัวนี้ไม่ได้ทำการเจาะตัวรถนะคะ แต่ซีลอย่างดีเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวหลุดนะคะ ล้อบ้างค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกล้อแม็กค่ะ เป็นแม็กสิบหก นิ้วนะคะ แม็กลายดอกไม้นั่นเอง จับคู่มากับยางนันกังนะคะ ตัวนี้ค่ะสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนซีรีส์ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ แล้วที่เพิ่มเติมในส่วนของด้านข้างตัวรถ เริ่มจากด้านบนเลย ราวหลังคาค่ะ ตัวนี้เป็น part เสริมนะคะ ติดตั้งแล้วก็ทำให้รถนะคะ ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถเช่นกันค่ะ แต่ติดอย่างแน่นหนาแน่นอนค่ะ ในส่วนของกันศาสตร์ค่ะ วันนี้กันศาสตร์เข้ารูป สี่ ชิ้นนั่นเอง แคปนะคะ สามารถแจ้งเก่งได้ว่าต้องการของแท้นะคะ ก็คือน้องจะมีแค่คู่หน้านะคะ หรือต้องการ สี่ ชิ้นก็แจ้งได้เนาะเบ้ารองค่ะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ วันนี้ให้สีเป็นดำด้านนะคะ เพื่อให้รับกับตัวมือเปิดที่เป็นสีดำด้าน และยังป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้อีกด้วยค่ะ ลายสติกเกอร์แบบนี้ที่พี่ๆเห็นนะคะ รอบคันตัวรถเนี่ยสามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ จะออกแบบดีไซน์เองนะคะ ทั้ง ลวดลาย สีของสติกเกอร์ แล้วก็ฟอนต์ตัวอักษรสามารถเลือกได้หมดเลยค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ วันนี้ก็เลือกเป็นสีดำด้านเช่นกัน ท้ายกระบะบ้างค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็น roll bar เหล็กทรงขายาวของ Outlander นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมี ห่วงตรงนั้นสามารถเพิ่ม part เสริมในส่วนของตัวตะแกรงได้นะคะ อนาคตเผื่อต้องการขนสัมภาระนะคะ ก็สามารถใส่ออฟเสริมเพิ่มได้เนาะ ด้านท้ายค่ะก็จะเป็นตัวครอบไฟท้ายทำให้ไฟของเรามีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น รวมถึงสติกเกอร์ลายกราฟิกบริเวณฝากับฝาท้ายนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบนั่นเอง กันชนท้ายนะคะ ก็สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ แต่งออกมาแล้วลงตัวมากๆเลยรถคันนี้ลูกค้าก็ค่อนข้างจะคุมโทนในแนวขาวตัดดำด้านนั่นเองค่ะทำให้รถนะคะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบแนวการแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะแจ้งเก่งได้หรือถ้ายังคิดว่าอยากจะแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือยังคิดไม่ออกสามารถเข้าไปดูรูปแบบการตกแต่งทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ช่อง YouTube เก่งนะคะ Ford บี วาย เก่งกี้หรือ Ford by เก่งกี้นั่นเองค่ะ มีรูปแบบการตกแต่งมากมายเลยทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest สามารถเข้าไปดูใน playlist ได้นะคะ รับชมแล้วนะคะ ก็แคปรูปนะคะ หรือส่งคลิปให้เก่งได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ตกแต่งให้พี่ๆตามต้องการเลย สามารถแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ รับชมแล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดแจ้งเตือนด้วยนะคะ ที่กระดิ่งนะคะ ไม่งั้นจะพลาดในการรับชมนะคะ ในส่วนของรถหล่อๆนะคะ อีกมากมายเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วด้วยเนาะสามารถโทรหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย